งั้นใครงงตรงไหนก็ต้องรีบยกมือบอกเพราะว่าพี่เรียนหลายคนมากสามารถเดินไปบอกทีละคนได้เลย
ไปเรื่อยๆลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็มีค่าเท่ากับบวกบวกคูณลบก็มีค่าเท่ากับลบ
ถ้าคูณไม่ได้ก็ถ้าคูณได้นะ ปึ๊บ
ห้า
นี้ เก่งมาก
เออ
อ่ะโอ้ยหกสี่สี่
สี่สอง สี่หนึ่งสี่ห้าหกเป็นหกสิบสี่
อ่า
งั้นแปลว่าสี่ยกกำลังสามมีค่าเท่ากับ
หกสิบสี่เก่งมาก
อ่าใช่ ยกกำลังเป็นตัวเลขคู่งั้นจะมีค่าเท่ากับเป็นจำนวนเต็มบวก น้องงงกันไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเลขฐานเช่นตัวอย่างนี้คือเป็นลบหนึ่งใช่ไหม ยกกำลังเลขคู่คือแปด งั้นแปลว่าคำตอบก็ต้องได้เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือเป็นหนึ่ง เข้าใจไหม ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเลขฐานติดลบยกกำลังเลขคี่จะมีค่าเท่ากับเป็นจำนวนติดลบ อ่าก็จะเป็นเท่ากับลบหนึ่ง
งงไหม
พอเข้าใจไหม ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดมันยกกำลังเลขคู่จะเป็นสองตัวคูณกันลบเจอลบก็ต้องเป็นบวกแต่ถ้าเกิดเป็นเลขคี่ก็แปลว่าตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นตัวจำนวนติดลบคูณกับตัวจำนวนเต็มบวกก็เลยเป็นค่าติดลบ เราเข้าใจใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ลองเอาอีกข้อหนึ่งให้ดู
ไปนะสี่ สี่ สี่ยกกำลังสาม สี่สองช้อย อันนี้เรียกว่าฐานจะเรียกว่าเลขกำลังฐานเอ้ยเก่ง เอ้ยเก่งมาก เรา ได้เนี่ย แบบ ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าอันนี้จะเป็นเลขฐานใช่ไหมคือต้องเป็นตัวที่เราจะเอามาคูณทีนี้ได้คูณกันกี่ครั้งแค่นี้บอกว่าสามก็คือเป็นสี่คูณกันสามครั้ง แล้วก็ต้องเอามาคูณกันแบบนี้แล้วได้เป็นคำตอบ เท่าไหร่ ตัวหนึ่ง แล้วเราก็มาหากันมามันก็จะได้ค่าเป็นหนึ่งเสมอ และมีอีกอันนึงที่อยากรู้มาก
น้องๆงงไหมว่าทำไมหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งมีใครไม่เข้าใจไหม เข้าใจจริงนะ เชื่อนะ